หัวจากพื้นน่ะที่เรา เหลือแค่เหลือแค่เนี้ย แค่เนี้ย ต้องกินยาแก้เครียดทุกวัน กินทุกวันเลย วันละ2 เม็ดเล็กน้อย บ้านท่วมมานานแล้ว พอท่วมพื้นก็อยู่ไม่ได้ก็มาอาศัยเขา กินนอนหนักกินที่นี่เนี่ยซื้อเขา เขาหุงไม่ได้ต้องมาซื้อกินทุกวัน เขาพี่ท้ายก็น้ำท่วม น้ำท่วม แล้วอยากพื้นเลยหัวอีกอ่ะเลยหัว เลยหัวอีกอ่ะดู
มันลำบากจังน้ำท่วมอ่ะ
บ้านก็พังหมดน้ำท่วมให้ที2,000 3,000จะมาทำอะไรได้
จริงเหรอ
ใช่ต้องเป็นหมื่น บ้านแล้วก็4,000แล้ว6,000จะไปปลูกบ้านได้ไหมฝายังทำไม่ได้เลย
ท่วมหมด
ท่วมไม่ถั่วแล้วไปถ่ายรูปต้องใช้เรือพายยิ้มเรือกับพายถ่ายให้
ท่วมหมด
ท่วมไม่ถั่วแล้วไปถ่ายรูปต้องใช้เรือพายยิ้มเรือกับพายถ่ายให้
ทิศกว่าแล้วจะเข้า2 อาทิตย์แล้ว ก็นอนก็ไม่หลับติด เกลียดกัน ก็ มันนอนไม่ค่อยหลับมันเปลี่ยนที่แล้วมันหงุดหงิดอ่ะ ก็ต้องรอให้น้ำลง นอนมันไม่เต็มที่นอนหมด หมดแล้วของไฟฟ้าเสียหมดเลย คนก็ล้มจมหมด <coughs> เก็บไม่ทัน
ลำบากมากเลยจ้ะ ห้องน้ำห้องท่าเข้าลำบากน้ำก็ท่วมพื้น อยากให้น้ำลดไวๆ จะได้เข้าบ้านตั้ง